สวัสดีครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้เป็นวันเสาร์ที่ 6 พฤศจิกายน 2564 ครับ หลังจาก ตัดข้าวเมื่อช่วงเดือนกรกฎานะครับ สิงหากันยาตุลา ก็ข้าวสุกงามแล้วนะครับ แล้วก็ต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ 2564 นะครับ ข้าวกะกข15นะครับกะเหลืองพอเกี่ยวแล้วนะครับ ข้าวกข15กะเหลืองพอเกี่ยวแล้วนาอินทรีย์นะครับนี่ ดูได้เลยนะครับนี่ข้าวเหลืองงามนะครับ ตัดแล้วข้าวก็บ่สูงครับ ข้าวก็บ่ค่อยล้มปานใด บ่มีหญ้าผสมบ่มีหญ้าแกมนะครับ ตัดเกี่ยวแล้วก็มีแต่ข้าวล้วนๆทั้งนั้นเบิ่งครับ ต้นข้าวนี่สูงท่วมคันแทนาสูงท่วมถนนเลยนะครับ ปีนี้ได้ ราคาข้าว990 บาทเท่านั้นนะครับ โอ้จะมันถืกครับกิโลละ5 บาทกว่าๆแต่ละนายครับเสียดายข้าวครับข้าวงามครับปีนี้ ปีนี้ก็ได้ทีมเกี่ยวของ พ่อใหญ่ศาสตร์นะครับทีมนี้ถือว่าเป็นทีมเกี่ยวเก็บเกี่ยวที่ดีเยี่ยมนะครับ นอกจากรถเกี่ยวแล้วก็มีคนเกี่ยวนำอีกครับ ถือเกี่ยวเก็บนำ แขวแค่แถวหน้าไปนะครับบ่ให้มีฮวงข้าวหล่นข้าวเหี่ยนะครับก็ถือว่าเป็น อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่ ผมติดตามทีมนี้มาตลอดก็เนื่องจากว่าติดใจตรงนี้นะครับติดใจตรงว่าบ่ปล่อยให้แต่รถเกี่ยวอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเท่าที่เคยเห็นนี่ปล่อยให้รถเกี่ยวอย่างเดียวครับ
ผู้ใดว่าของถูกและดีบ่มีอยู่จริงในโลกใบนี้ข้อยเถียงคอเป็นเอ็นเลย หมู่เจ้าอยากเห็นบ่ว่าของถูกและดีมันคือหยัง ข้อยสิพาไปเบิ่ง เนี่ย ข้าวในนาข้อยเนี่ย ของถูกและดีที่มีอยู่จริงในโลกใบนี้ หมู่เจ้าว่าหมดท่งนี่ข้อยสิขายได้พอ5,000บ่ให้ข้อยถามแหน่ ข้าวโลละ5 บาท โลละ5 บาท ตันละ5,000 ถืก ถืกจนอยากอายเขียดจะนา ถืก ถืกจนเหลือโตนผีตาแหก ถืกจนบ่กล้าย่างกายปุ๋ย ธ.ก.ส. ถืกจนอยากอายขี้ตมอยู่ในทุ่งนา ถืกคักถืกแน่พี่น้อง ข้อยบอกไว้เลย ข้าวโลละ 5 บาท ขายข้าวโลหนึ่ง ซื้อมาม่าซองหนึ่งยังบ่ได้เลย ถืกโพดถืกโพ ของดีบ่มีในโลก ผู้ใดบอก ข้าวในนาข้อยเนี่ย ของดีที่มีอยู่ในโลกใบนี้ ถืกโพดถืกโพ ถืกจนอยากอายขี้ตม ผู้ใดว่าของถูกและดีบ่มีอยู่จริงในโลกใบนี้ ข้อยเถียงคอเป็นเอ็นเลย หมู่เจ้าอยากเห็นบ่ว่าของถูกและดีนั่นคือหยัง ข้อยสิพาไปเบิ่ง เนี่ย ข้าวในนาข้อยเนี่ย ของถูกและดีที่มีอยู่จริงในโลกใบนี้ หมู่เจ้าว่าหมดท่งนี่ข้อยสิขายได้พอ 5,000 บ่ ให้ข้อยถามแหน่ ข้าวโลละ 5 บาท โลละ 5 บาท ตันละ 5,000 ถืก ถืกจนอยากอายเขียดจะนา คือถืกจนเหลือโตนผีตาแหก ถืกจนบ่กล้าย่างกายปุ๋ย ธ.ก.ส. ถืกจนอยากอายขี้ตมอยู่ในท่งนา ถืกคักถืกแน่พี่น้อง ข้อยบอกไว้เลย ข้าวโลละ 5 บาท ขายข้าวโลหนึ่ง ซื้อมาม่าซองหนึ่งยังบ่ได้เลย ถืกโพด ถืกโพ ของดีบ่มีในโลก ผู้ใดบอก ข้าวในนาข้อยเนี่ย ของดีที่มีอยู่ในโลกใบนี้ ถืกโพด ถืกโพ ถืกจนอยากอายขี้ตม
วันเสาร์ที่ 6 พฤศจิกายน 2564 ครับ เกี่ยวข้าว กข 15 จะเสร็จแล้วครับ อีกสักครู่ ไม่ถึง 30 นาทีก็เสร็จ ข้าวสั้นดีครับ ข้าวบ่มีลม เกี่ยวง่าย เม็ดข้าวงาม